อย่าสนคำคน อย่าสนใจใครท่านแน่แน่ว อย่าเปลี่ยนแนวเท่านั้นผู้ชนะ นะ เออ ไม่สนคำคนนะ <laughs> เศรษฐานะครับ ไม่สนแบงค์ชาติ จะติงจะเตือนเลย นี่แบงค์ชาติก็ออกมาเตือนนะฮะว่าไอ้เงินดิจิตอลระวังผิดกฎหมายนะ ระวังคุกนะ เฮ้อ นะครับ แถมแอป ไอ้ซูเปอร์แอปที่จะใช้เนี่ยก็ไม่ปลอดภัย นะฮะ โอ้โห เตือนขนาดนี้ เศรษฐายังไม่ฟังยังรั้น เออ นะ เอาเลยครับ ยุ ยุวันได้ทำเลย <laughs> เราจะได้เห็นเศรษฐาติดคุกแน่ๆฮะ <laughs> นะ เนี่ยนะครับ สงสัยไอ้เศรษฐามันก็รู้ตัวแหละนะ ว่ามันจะติดคุก ถ้ามันทำเอาจริงๆนะ เออ นะครับ มันก็เลยยื้อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เลื่อน เดี๋ยวก็เลื่อน เดี๋ยวก็เลื่อนนะ เออ นะ เซ็นปุ๊บเมื่อไหร่คุกเมื่อนั้นแหละครับ แอดมินว่า นะฮะ ไม่เหลือฮะ เออ นะครับ โอ้โห เงินมากมายมหาศาลขนาดนั้น จะเอามาทำดิจิตอล โอ้ย นะ ส่วนต่างอะไรเนี่ยนะ ใครได้ผลประโยชน์อ่ะ ใช่ไหม เออ นะครับ ให้คิด มีเวลาคิดอีกนานครับนะ เออ ใช่ไหม เดือน โอ้โห ไตรมาส เขาบอกว่าตามไตรมาสสี่นู่นนะ เผลอๆไตรมาสสี่อาจจะไม่ได้ทำด้วยซ้ำ เดี๋ยวเลื่อนไปอีกครับ นะ เชื่อแอดมินเถอะ เดี๋ยวมันก็เลื่อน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 ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็หาข้ออ้างไปเลย นักการเมืองอะท่านผู้ชม มันหาข้ออ้างได้เรื่อยแหละ เดี๋ยวเผลอๆนะ มันจะอยู่ถึงไตรมาสสี่หรือเปล่าไอ้เศรษฐา <laughs> เนี่ย เดี๋ยว ดี เอ็น เอ เดี๋ยวอุ้งอิงอ่ะ เดี๋ยวเป็นปี ดี เอ็น เอ พ่อ เดี๋ยวมันได้เป็นนายกแทนเศรษฐาด้วยซ้ำ เออ เอาง่ายๆอย่างเงี้ย นะครับ เศรษฐามึงจะอยู่ถึง ไตรมาสสี่หรือเปล่า แค่นี้ก่อนนะฮะ กว่าจะถึงไตรมาสสี่ไม่ตายกันพอดีเหรอ เอ้า นะ โอ้โห ตอนนี้แม่ค้าแม่ค้านี่บ่นกัน บ่นกันกระจายบ่นกันละนาว นะครับ เออ ตลาดมันเงียบ ตลาดมันไม่มีการกระตุ้น ไม่มีการอะไร โอ้โห กว่าจะรอไตรมาสสี่ตายพอดีครับ เนี่ย ดูสิฮะ แล้วบอก เอามาทำทันที เราจะทำทันที โอ้ยทำก็ติดคุกนะโอ้ยปวดหัวนะ เออนี่นี่ถ้าเป็นลุงตู่ทำอย่างนี้นะโอ้โห โดนทัวร์ลงครับโดนด้อมส้มด้อมแดงแหละครับสารพัดด้อมนะด่ากันเจ็ดวันแปดวันน่ะ ถ้าลุงตู่ทำอย่างไอ้เศรษฐานะ เออ ทำอะไรงี่เง่างี่เง่าเอาเงินดิจิตอลเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอลอะไรเนี่ย ถ้าเป็นลุงตู่ทำอย่างนี้นะโอ้โห นะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะลุงตู่อะนะครับ เออ ใช่ไหม <laughs> นะ ถ้าแบบเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอย่างเงี้ยโอ้โหลุงตู่โดนด่ายับ นะฮะแต่นี่เป็นเศรษฐาไงไอ้พวกทัวร์แดงทัวร์อะไรมันก็เลยไม่ไม่อะไรนะครับก็เลยอ๋อเอาเธอเอออยากได้ทักษิณอยากได้ทักษิณ สมน้ำหน้า นะโอ้ ประชาชนคนไทยนะครับเออ นะหลับหูหลับตาเชียร์กันเข้าไปพวกพรรคแดงนะครับไม่มีใครออกมาโวยวายเลยนะจริงๆฝ่ายค้านก็ควรจะไอ้นี่ได้แล้วนะควรจะด่าได้แล้วนะ นี่ถ้าเป็นลุงตู่ทำนี่โอ้โหด่าแหลกไอ้พรรคส้มนี่ด่าแหลกนะแต่พอเป็นเศรษฐาไม่เห็นมึงจะด่าอะไรเลยวะ เออมันเป็นพวกเดียวกันวะ ฮะ นะครับมันเป็นพวกเดียวกันเปล่าวะ <laughs> ไม่เห็นมึงจะไปทัวร์ลงทัวร์อะไรเลยวะโอ้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ